แต่ช่วงนี้เราไปเลยข่าวอื่นๆกันบ้างนะครับวันนี้แล้วสำหรับพิธีเปิดงานเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สามสิบสองนะ
สามสิบสองแล้ว
อ่านะครับเงาะ จี ไอ นะครับแต่ว่าเล่กันเมื่อแรกวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนเป็นการทำขวัญเงาะนะครับโดยเทศบาลเมืองนาสารจะทำพิธีทำขวัญเงาะประจำปีนี้เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามสร้างขวัญกำลังใจเป็นสิริมงคลแก่ชาวสวนสืบไปครับ โดยที่บริเวณโรงเรียนนาสารอำเภอบ้านนาสารนะครับเทศบาลเมืองนาสารได้จัดพิธีทำขวัญเงาะขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีสำคัญของชาวนาสารโดยมีนายอุทัยเถือกสุบรรณนายอำเภอบ้านนาสารเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายชโนวิทย์ตู้บันเทิงนายกเทศมนตรี เทศมนตรีเมืองนาสารนะครับเกษตรอำเภอผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเจ้าหน้าที่เทศบาลประชาชนเข้ารวมกันภายในพิธีมีการประกอบพิธีส่งนะครับหลังจากนั้นเข้าสู่พิธีกรรมทำขวัญเงาะเริ่มจากการเล่ครับเล่มันทำขวัญนักพนันแหละ
อืมค่ะ
เจ้าเงาะเอ้ยปนี้อะไรกันน้องยอม
ค่ะ
พร้อมด้วยกลองยาวนะครับซึ่งเชื่อกันว่านะครับเป็นการเรียกขวัญให้กับหมอและให้กับชาวบ้านชาวสวนเงาะมาทำได้แม่จากนั้นก็เริ่มพิธีเบิกแม่ธรณีโดยการถวายเครื่องบวงสรวงเมื่อเสร็จนะครับจึงจุดธูปชุมนุมเทวดา
อืม
พร้อมตามด้วยประเพณีเวียนเทียนนะครับเพื่อสร้างขวัญความเป็นสิริมงคลต่อไปครับ
สำหรับพิธีทำขวัญงอนี่ค่ะเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะที่โรงเรียนนาซานบริเวณสถานที่กำเนิดงอต้นแรกค่ะเหตุผลมาที่เบาเกลี้ยงบอกและที่เขามีการทำขวัญงอก็เนื่องมาจากว่าสาเหตุราคางอแค่มันตกต่ำนะบางฤดูกาลเจอภัยแล้งต้นงอเช่าตายได้ลูกไม่เต็มทีเกษตรกรเสียขวัญเสียกำลังใจค่ะแล้วก็บางรายเป็นหนี้เป็นสิ้นด้วยทีนี้ก็เลยมีความคิดริเริ่มที่จะให้มีการทำขวัญงอโรงเรียนเกิดขึ้นเพื่อจะสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับเกษตรกรและก็เป็นพิธีที่ทำมาต่อเนื่องทุกปีเลยค่ะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านนายกเทศมนตรีเมืองนาซานเลยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม อืม
เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยเราก็เริ่มต้นช่วงสภาวะเศรษฐกิจที่ของเงาะราคาตกต่ำมาก นะครับขวัญและกำลังใจของชาวเงาะของอำเภอบ้านนาสาร ค่อนข้างจะหดหู่นะครับก็จะเริ่มมีการผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอบ้านนาสารก็ได้เริ่ม ในการเรียกขวัญ เรียกกำลังใจของคนชาวเงาะของอำเภอบ้านนาสาร ให้ฟื้นจิตใจที่มีความเข้มแข็งจากที่ราคาผลผลิตเงาะตกต่ำ นะครับเราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นครั้งแรก จนถึงปีนี้ก็ตก ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับก็ทำให้ขวัญกำลังใจและของคนชาวเงาะของอำเภอบ้านนาสารทุกคน เรียกคืนมาได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เงาะมีราคาที่สูงมากนะครับค่อนข้างที่ไม่แพ้ทุเรียนเลยในราคาผลผลิตต่อไร่นะครับก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับ คนที่มีความภูมิใจเป็นชาวเงาะของอำเภอบ้านนาสารครับผม
อืมนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับตอนเย็นในประมาณสามโมงเย็นไปกันที่อำเภอบ้านนาซานมีขบวนบุปผาชาติกับน้องงอม
อืม
จัดขบวนรถด้วยเงาะโรงเรียนนาซานและผลไม้เนี่ยแต่ในขบวนเงาะก็บอกต้องเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็มีที่ดาเงาะหนังอยู่บนรถด้วยสวยๆนะครับสามสิบกว่าขบวน
ค่ะ อืม
ไปชมกันได้วันนี้แล้วก็มีพิธีเปิดเรื่องประมาณช่องทุ่มนะครับโดยท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
อืมนะคะไปเที่ยวงานงอกันแล้วนะวันนี้ค่ะ
อืม